เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่าป่วยการอสมจะออกวันไหน สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ วันนี้ป้าปอก็แวะมาแจ้งข่าวแก่อสส อสมทุกท่านนะคะ เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เงินค่าป่วยการอสมจะเข้าหนึ่งรายการนะคะจำนวนเงิน หนึ่งพัน บาทเหมือนเดิมค่ะ ยังไม่เพิ่มนะคะ จะเข้าในวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ อสส อสมของเราก็อย่าลืมส่งงานนะคะ ถ้าไม่มีผลงานก็ไม่มีการคลิกค่าป่วยการให้นะคะ ถ้าท่านส่งผลงานเรียบร้อย เจ้าหน้าที่ก็ส่งงานให้ท่านเรียบร้อย กรมบัญชีกลางก็จะจ่ายเงินค่าป่วยการให้แก่ทุกท่านในวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ก็ยินดีกับทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้ป้าปอก็แวะมาแจ้งข่าวเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ